แผ่นกันเสียงและแผ่นซับเสียงต่างกันอย่างไรเคยไหมครับเวลาเรา โทรไป คุยกับผู้จำหน่ายวัสดุกันเสียงเนี่ยแล้วเราบอกเขาว่าเราต้องการแผ่นกันเสียงนะครับพออธิบายไปอธิบายมาบอกว่าจะเอาไปลดเสียงก้องในห้องประชุมเขาบอกว่าไม่ใช่ อันนั้นที่คุณถามมาเนี่ยเรียกว่าแผ่นซับเสียงหรือว่าแผ่นดูดกลืนเสียงนะครับวันนี้เราลองมาดูความแตกต่างของ แผ่นกันเสียงและแผ่นซับเสียงกันดูที่นิยามกันก่อนนะครับ แผ่นกันเสียงเนี่ยตามชื่อเลยครับเขามีหน้าที่กันเสียงเป็นวัสดุอะไรก็ได้นะครับที่มีคุณสมบัติในการกันเสียงอาจจะเป็นแผ่นหนา3มิล5มิลหรือ10มิลก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นแผ่นซับเสียงเนี่ย ก็ตามชื่อเขาอีกเหมือนกันก็คือเขาจะมีหน้าที่ดูดกลืนเสียงนะครับเรียกว่าเอาพลังงานเสียงมาเปลี่ยนเป็น พลังงานความร้อนไว้ในเนื้อวัสดุนะครับความเข้มเสียงก็จะลดลงทำให้เสียงเบาลงนะครับ ทีนี้พารามิเตอร์ที่ต้องพิจารณาเมื่อจะเลือกใช้ ทั้งแผ่นกันเสียงแล้วก็แผ่นซับเสียงเนี่ยเขาจะแยกกันชัดเจนนะครับถ้าเป็นแผ่นกันเสียงเนี่ยพารามิเตอร์ที่ต้องดูก็จะเป็นเรื่องของค่า transmission loss หรือว่า STL นะครับกับค่า STC ที่เรียกว่า Sound Transmission Class ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่บอกว่า แผ่นกันเสียงตัวนั้นลดเสียงได้ดีเท่าไหร่นะครับค่ายิ่งมากยิ่งดีแต่ถ้าเป็นวัสดุ ซับเสียงหรือแผ่นซับเสียงเนี่ยพารามิเตอร์ที่ต้องดูก็จะเป็นเรื่องของค่า SAC นะครับหรือว่า Sound Absorption Coefficient สัมประสิทธิ์ การดูดกลืนเสียงนะครับแล้วก็ค่า NRC ที่เป็นเรื่องของ Noise Reduction Coefficient ไม่เหมือนกันนะครับตัวอย่างของแผ่นกันเสียงแล้วก็แผ่นซับเสียงนะครับแผ่นกันเสียงก็เช่น พวกแผ่นไวนิลนะครับ MLV หรือว่า Mass Loaded Vinyl ไม่ว่าจะหนา 3 มิลลิเมตร 5 มิลลิเมตร 10 มิลลิเมตรนะครับอันนี้ใช้กันเสียงได้หรือว่าแผ่นตะกั่วนะครับถ้าย้อนไป ยุคสมัยก่อนหน่อย10 15 ปีที่แล้วเนี่ยแผ่นตะกั่วหรือว่า lead sheet นะครับก็เอามาใช้เป็นแผ่นกันเสียงได้ส่วนแผ่นซับเสียงหรือตาม ภาษาวิชาการเขาจะเรียกว่าวัสดุดูดกลืนเสียงเนี่ยนะครับก็เช่นพวก ใยแก้วนะครับใยหินใยโพลีเอสเตอร์หรือว่าพวกตระกูล porous fiber ที่เป็นเส้นใยทั้งหลายนะครับอันนี้ก็จะ มีลักษณะต่างกัน แผ่นกันเสียงเนี่ยตามกฎของมวลหรือว่า Acoustic Mass Law ที่เราเคยพูดไป ใน EP ที่ผ่านๆมานะครับ น้ำหนักมากจะกันเสียงได้ดีกว่าน้ำหนักน้อยจำกันได้ใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราเรียกผิดเนี่ย เพราะเราเข้าใจผิดเวลาไปสื่อสารกับผู้ขายหรือว่าที่ปรึกษาด้านเสียงเนี่ยบางทีเราบอกว่าเราอยากได้แผ่นกันเสียงใช่ไหมครับ แต่จริงๆความต้องการเราเนี่ยเราอยากได้แผ่นซับเสียงนะครับ อันนี้ก็เรียกให้ถูก เพราะว่าถ้าเรียกไม่ถูกเนี่ยเราอาจจะได้วัสดุที่ไม่ได้ตรงความต้องการของเรามาใช้งานสรุปนะครับ ความแตกต่างของแผ่นกันเสียงและแผ่นซับเสียงหลักๆก็คือแผ่นกันเสียงเนี่ยใช้สำหรับ กันเสียงไม่ให้เสียงทะลุผ่านออกมานะครับ ค่าที่ต้องดูก็คือค่า STC แล้วก็ค่า STL เป็นหลักนะครับ แต่แผ่นซับเสียงก็คือวัสดุดูดกลืนเสียงที่ นำพลังงานเสียงเข้าไปในเนื้อวัสดุและเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนหรือความสั่นสะเทือน เพื่อให้ระดับเสียงลดลงนั่นเองนะครับทำงานกันคนละอย่างน้ำหนักวัสดุก็ต่างกันพอสมควรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ